EP4 ธรรมทั้งหลายว่าง ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่เปื้อน ไม่สะอาด ไม่เพิ่ม ไม่ลด ในพระสูตรกล่าวว่า 舍利子，是诸法空相，不生不灭，不垢不净，不增不减。เมื่อพระพุทธองค์ตรัสประโยคนี้ ท่านกำลังชี้ให้เราเห็นความจริง ที่ลึกเกินกว่าตาเนื้อเราจะมองเห็น ความจริงที่อยู่ใต้ปรากฏการณ์ของทุกสิ่งในชีวิต ว่างในที่นี้ไม่ใช่ว่าความไม่มี คำว่าว่างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่าแบบสูญสิ้น แต่หมายถึงความไร้ตัวตนถาวรของทุกสิ่ง ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยมารวมกัน และเมื่อเหตุปัจจัยหมดลง สิ่งนั้นก็เปลี่ยนแปลงหรือสลายไป ในระดับสมมุติ เรามองเห็นมี เช่นร่างกายความสุขความทุกข์ความสัมพันธ์ ในระดับปรมัตถ์ทั้งหมดนั้นคือว่าง เพราะไม่มีตัวตนถาวร จิตเดิมแท้เห็นทั้งมีและว่างพร้อมกัน จึงไม่ปฏิเสธโลกและไม่หลงติดโลก ไม่เกิดไม่ดับ ปูเซิงปูเม่ ในโลกสมมุติเราเห็นเกิดดับทุกขณะ เช่น ชีวิตเกิดขึ้นแล้วดับ ความคิดผุดขึ้นแล้วเลือนหาย แต่ในความจริงแท้ จิตเดิมแท้ไม่เคยเกิดและไม่เคยดับ เหมือนท้องฟ้าที่คงอยู่ แม้เมฆจะมาแล้วจากไป ไม่เปื้อนไม่สะอาด ปูโก้ปูจิ้ง กิเลสไม่อาจทำให้จิตเดิมแท้เศร้าหมองหรือแปดเปื้อนได้ และบุญก็ไม่อาจทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นได้ เพราะเดิมทีสภาวะแท้จริงของจิตเดิมแท้นั้นบริสุทธิ์อยู่แล้ว ความเปื้อนหรือสะอาดเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว เหมือนน้ำที่ใสหรือขุ่นก็ยังคงเป็นน้ำ ไม่เพิ่มไม่ลด ปู้เจิงปู้เจียน ความจริงแท้ไม่เพิ่มขึ้นเมื่อเราบรรลุธรรม และไม่ลดลงเมื่อเราหลงผิด เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเต็มที่อยู่เสมอ แม้เมฆจะมาบดบังแสงเพียงชั่วคราว การเข้าใจว่าไม่เกิดไม่ดับ ไม่เปื้อนไม่สะอาดไม่เพิ่มไม่ลด ไม่ใช่เพียงการท่องจำ แต่เป็นการกลับมาสัมผัสจิตเดิมแท้ของเรา จิตที่เหมือนกระจกใส สะท้อนทุกสิ่งที่มันเป็นไป แต่ไม่เก็บคราบของสิ่งสะท้อน เมื่อเรามีสายตาแบบนี้ โลกก็ยังคงเป็นโลก แต่ใจของเราจะเป็นอิสระไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงใดๆ เชื่อมกับหลักอนัตตาและปฏิจจสมุปบาท การเกิดและการดับเป็นเพียงกระบวนการของเหตุและปัจจัย ตัวอย่างเช่น เปลวเทียนที่ลุกขึ้นเพราะเชื้อไฟและออกซิเจน เมื่อปัจจัยดับแสงดับแต่ความร้อนและพลังงานไม่ได้หายไป มันเพียงเปลี่ยนรูป ไม่เปื้อนไม่สะอาด ชี้ว่าความดีความชั่ว ความบริสุทธิ์ความเศร้าหมอง เป็นเพียงการกำหนดชื่อที่จิตได้ปรุงแต่งขึ้น ไม่เพิ่มไม่ลด หมายถึงความจริงแท้ที่ไม่ได้เปลี่ยนไปตามมุมมองของเรา โลกไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพราะความคิดของเรา เช่นเดียวกันกับความสวยงามหรือความน่าเกลียด ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและวัฒนธรรมไม่มีค่าถาวร ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงในคุณค่าแท้จริงของชีวิตเรา สำหรับ EP นี้คือการที่เราได้ทำความเข้าใจถึงธรรมทั้งปวงคือว่างและจิตเดิมแท้ นั้นไม่เกิดไม่ดับไม่เปื้อนไม่สะอาดไม่เพิ่มไม่ลด คือการวางใจเหนือการแบ่งแยกในทวิภาวะที่เป็นคู่ ใจที่อยู่เหนือคู่ตรงข้าม คือใจที่เป็นอิสรภาพอย่างแท้จริง ตามหลักว่างมี คือการไม่ปฏิเสธปรากฏการณ์ของโลก คือมี และไม่หลงว่าโลกนี้ถาวร คือว่าง จิตเดิมแท้คือพื้นที่ที่ให้ว่างและมีรวมกันอย่างไม่ขัดแย้ง อยู่เหนือการเกิดการดับ อยู่เหนือการเปื้อนและสะอาด อยู่เหนือการเพิ่มและลด การเข้าใจอย่างนี้ทำให้ชีวิตของเราอยู่ในโลกได้อย่างอิสระ และเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป แต่จิตใจไม่ถูกรบกวนนั่นเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ในตอนหน้าจะเป็น EP สุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะเข้าถึงการพ้นว่างพ้นมีสู่อิสรภาพที่แท้จริง สัมผัสกับความว่างไม่ว่าง มีไม่มีสู่อิสระที่แท้จริง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุข และสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ